เลือกทุเรียนอย่างไร ให้ได้ทุเรียนแก่ พร้อมทาน สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเกษตรมาพบกับแม่อ้อยทำสวนอีกเช่นเคยนะคะวันนี้แม่อ้อยไม่ได้มาแชร์เคล็ดลับการทำการเกษตรค่ะแต่จะมาแชร์วิธี การเลือกทุเรียนอย่างไรให้ได้ทุเรียนแก่พร้อมรับประทานนะคะคลิปนี้จะเอาใจคนชอบทานทุเรียนกันค่ะซึ่งแม่อ้อยก็ชอบทานมากๆเลยค่ะ ข้อมูลนี้ก็ได้มาจากกรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สิ่งแรกที่ต้องสังเกตนั่นก็คือก้านผล ก้านผลจะต้องแข็งสีเข้ม เมื่อสัมผัสจะรู้สึกสากมือ สอง เราจะต้องดูที่ร่องหนาม ร่องหนามห่าง เมื่อบีบเข้าหากันจะรู้สึกว่ามีสปริง เนี่ยนะคะ สาม ดูที่ปากปลิงตามภาพเลยนะคะ มันจะบวมโต เห็นรอยต่ออย่างชัดเจน สี่ ดูที่ปลายหนาม ปลายหนามจะแห้งสีเข้มและเปราะหักง่าย สุดท้ายเราก็จะมาสังเกตกันที่พลูนะคะซึ่งลูกนี้ก็จะมีหนึ่งพูสองพูสามพูและก็สี่พูค่ะ ทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าทุเรียนลูกนี้จะตรงตามสเปคที่เราต้องการหรือเปล่า โห พูนี้ก็สวย พลูสุดท้าย ลูกนี้ถือว่าตรงตามสเปคที่แม่อ้อยต้องการ พูสวย แก่กำลังพอดี อืม อร่อย หวังว่าคลิปนี้ จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆชาวเกษตรในการเลือกซื้อทุเรียน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ